สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายแกนข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดแดงๆกดเยอะๆนะคะวันนี้เราเริ่มคลิปแรกกันด้วยอะไรที่ เป็นของเก่านานแล้วนะคะหาดูไม่ได้แล้วเพราะว่าช่องปลิวไปหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นเรื่องอะไรบังเอิญเห็นมีคนนอนไม่หลับตื่นแต่เช้ามาพูดถึงยายอบเชยก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าสนใจค่ะ
นะไม่คิดว่าจะถามเหมือนกันน้ำมนต์มันก็ถามว่าแม่ ถ้าหนูเรียกน้าแตเหมือนเดิมเนี่ยน้าแตเนี่ยแม่จะดุหนูไหมน้ำมนต์ก็ถามก็ดุทำไมล่ะลูก ก็หนูเห็น น้าแต เหมือนไม่ถูกกับพ่อกับมันไม่ถูกกับพ่อแม่แล้วแต่ว่าหนูจะเรียกน้าเหมือนเดิมได้ไหมมันเขาเป็นเด็กที่ เขาเป็นคนที่ใจอ่อนโยนนะเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ก็ ถ้ากลัวผิดกลัวอะไรเขาก็จะถามก่อน ก็เลยบอกว่าก็เรียกได้เลยก่อนนะตอนที่กกอกบอกเรียกได้ลูกเลยว่าอย่างงี้เพราะยังไงเขาก็ เป็นน้าเป็นผู้ใหญ่หนูก็เรียกน้าเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่าตอนที่พูดเนี่ยพี่โอมก็นั่งอยู่ด้วย พี่โอมก็เลย ตอบขึ้นมาป้าก็อึ้งเหมือนกันนะเพราะไม่คิดว่าลูกจะสนใจเรื่องเหล่านี้ ป้าก็อึ้งเหมือนกัน โอมตอบว่าไงโอมบอกว่าไม่ต้องเรียก โอมบอกไม่ต้องไปเรียกหรอก ไม่รู้อะไรนักหนาด่าพ่อกับแม่อยู่ทุกวัน โคตรเกลียดเลย โอมบอกอย่างนี้เลยนะป้าก็อึ้งเหมือนกันตอนนั้นนะป้าไม่คิดว่า มันจะถึงทุกวันนี้นะป้าก็บอก แล้วโอมยังบอกอีกว่า น้ำมนต์อย่าเอ่ยชื่อนี้ให้ได้ยินอีก เพราะฉะนั้น สิ่งการกระทำที่น้าทำอยู่เนี่ยป้าเชื่อว่าลูกๆป้าก็ดูอยู่เพียงแต่เขาไม่บอกป้าป้าก็เพิ่งรู้วันนั้นแหละเพิ่งรู้นะ อะไรหลายๆอย่างนะจริงๆป้าพยายามที่จะไม่ให้ลูกมีแผลในใจ เพราะว่าตอนที่น้ำมนต์ที่มันเกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ยน้ำมนต์ไปโรงเรียน โดนล้อมากช่วงที่มันเป็นปัญหาเยอะๆนะช่วงใหม่ๆอ่ะที่เขาบอกว่า เขาก็โดนมันก็ร้องไห้มา ก็นั่งกินข้าวอยู่ก็ร้องไห้บอกว่าแม่เพื่อนที่โรงเรียนเขาก็บอกว่า พ่อแม่เป็น ผู้ร้าย หนูก็เถียงเขาอยู่มันไม่ใช่แม่หนูไม่ได้ทำพ่อหนูไม่ได้ทำพ่อแม่ไม่ได้ทำ พี่โอมตอบว่าไงรู้ไหม พี่โอมตอบว่าไงรู้ไหม พ่อกับแม่ป้ากับลุงนี่กินข้าวแบบจนจุกเลยนะคือแบบ อึ้งกับคำตอบพี่โอมเลยพี่โอมบอกว่าใครพูดอย่างนั้นมาบอกพี่ ใครพูดอย่างนั้นมาบอกพี่ เดี๋ยวพี่จะไป ปกป้องน้องอ่ะให้มาหาพี่ถ้าใครพูดอย่างนี้ให้มาหาพี่นะ ไม่ต้องร้อง แพ้ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างเขาดูพฤติกรรม ของน้าแป้งในไลฟ์สดตลอดดูท่าแล้ว คงไม่ต้องบอกหรอกว่าทำไมลูกป้าถึงได้เกลียด น้าแต่มากมายขนาดนี้ทั้งที่ป้าไม่ได้เสียมไม่ได้สอน ทำไมป้าถึงไม่ได้เสียมไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้เพราะว่าป้าไม่อยากเอาความไม่สบายใจหรือปลูกฝังความเกลียดชังไว้ในใจลูก ป้าเลยไม่เคยเล่าอะไรเลยแต่สิ่งที่เขารู้เขารู้จากโซเชียล คิดดูว่าเขาดูแล้วเขาไม่เคยพูดเลย นิสัยน้าที่แย่ๆ ก็ไม่ต้องห่วงหรอกว่า ความรู้สึกลูกป้าจะเป็นยังไงสองคนนะป้าก็เชื่อว่าเขาเจออย่างนั้นแล้วเราอยู่ด้วยกันมาลูกป้าจะต้องเข้มแข็ง เขาก็ต้องเข้าใจเหตุผลขึ้นเรื่อยๆเขาก็ดูบางทีเขาก็ดูมีความคิดมากกว่าคนอื่นๆที่ดู เขาเรียกอะไร ที่ดู <laughs> น้าแป้งไลฟ์สดนะอยู่ที่นาทุกวันทุกวันนะป้าไม่รู้เขาดูทุกไลฟ์หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเขาเกลียดน้าคนนี้ไปแล้วและไม่คิดว่าจะเป็นน้าอีกต่อไป เพราะอะไร เพราะตัวน้าเองนั่นแหละ แต่ก็คง เข้าใจ เพราะอะไร เพราะตัวน้าเองนั่นแหละ แต่ก็คง เข้าใจแหละว่าน้าก็คงไม่เห็นความสำคัญของเด็กสองคนนี้ จริงๆมันก็เหมาะแล้วแหละที่เขาจะเกลียด เพราะทำกับแม่เขาพ่อเขาขนาดนี้ ลูกป้าเป็นคนไม่พูดอะไรให้ฟัง
ค่ะที่จริงดิฉันคิดถึง คลิปช่วงนี้ ตั้งแต่ตอนที่มีเรื่อง สองคนผัวเมียชัยพลกับสมพร พาหลานทั้งพาลูกเขาสิไม่ใช่หลาน พาลูกชายเขาสองคนไปเฉิดฉายที่กกอกแล้วก็สร้างคอนเทนต์ไปหาตารักตารักยายไปเถียงนาไปสนิทไป กราบน้าแต่ให้น้าแต่สั่งสอนเรื่องการศึกษาคือผูกสัมพันธ์ผูกมิตรนะคะ แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่านิทานที่น้าแต่เล่ามาเกี่ยวกับเรื่องคดีน้องชมพู่เป็นนิทานที่โอ้โหมันตรงใจมากทั้งที่รู้ว่า นายนรินทร์หลาโพซึ่งเป็นน้องชายของตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนคำพิพากษาอะไรได้ มันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าถ้าคุณคิดว่าเขามีประโยชน์กับคุณถ้าคุณคิดว่าเขารู้ความจริงทำไมคุณไม่เอาเขาขึ้นเป็นพยาน เพราะอะไรเพราะนี่ไงคะ ในความรู้สึกลึกๆจริงๆในตอนนั้น ในปี 2223 นายนรินทร์หลาโพด่าพี่สาวพี่เขยด่าทุกวัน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  แต่จริงๆเนี่ยนะคะถ้าคนเป็นแม่ที่ดีรักลูกจะไม่เอาเรื่องนี้มาพูดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าครอบครัวนี้ ความรู้สึกของคนเป็นแม่ไม่ค่อยปกป้องลูกแต่จะเอาลูกมาใช้ประโยชน์มากกว่า โดยเฉพาะกรณีของสมพรหลาโพจะเห็นชัดหลายครั้งที่จะเอาลูกมาใช้ประโยชน์อย่างเมื่อวาน ไปเที่ยวกัน แล้วก็บอกว่าจะให้ลูกมีความเป็นส่วนตัวเด็กๆมีความเป็นส่วนตัวก็ไม่ให้ YouTube ติดตามไปแต่ตัวเองทำตัวเป็น YouTube ซะเองจะกินข้าวจะอะไรก็ต้องตั้งกล้องเราจะเห็นเด็กกินแล้วก็แบบเหมือนจะเงยมองมีกล้องหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวมีภาพอะไรออกไปไม่ดี พ่อแม่ทั้งบ้านเห็นหรือใครเห็นมันก็จะกลายเป็นไม่ดีเขาเด็กก็เลยต้องเกรงๆกันทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันจริงๆแล้วไม่ควรจะเอาลูกมาเล่าว่าลูกรู้สึกยังไงกับน้าเพื่อสร้างความน่าสงสาร ให้กับผู้คน เพราะว่าส่วนหนึ่งเรื่องที่น้าเล่าเป็นเรื่องจริง ตัวเด็กเองก็น่าจะพอรู้ไอ้เรื่องที่พ่อเมาเทกระจาดแต่ตอนเล็กๆอยู่ไอ้เมาเป็นหมาเมาหมาเลียปากอันนี้อาจจะไม่รู้ หรือเรื่องที่ไปมีผู้หญิงไปมีแสงดาวอันนี้อาจจะไม่รู้แต่ก็ไม่แน่นะคะดูแล้วคู่นี้ไม่ใช่คู่ที่จะไม่กล้าทะเลาะกันต่อหน้าลูก มีเรื่องผู้หญิงมีอะไรก็คงทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็น เขา เหมือนอายที่ถูก แฉ ความประพฤติ แฉอะไรทุกๆอย่างโดยเฉพาะจากน้องชายของตัวเอง พอโดนหนักๆไม่มีทางสู้ก็ต้องเอาลูกออกมา ปกป้องด้านหน้าว่าลูกฉันเกลียดนะคนนี้ ลูกฉันอย่างนี้ลูกฉันโดนสังคมกลั่นแกล้งลูกฉันโดนสดิ้งก็โดนค่ะจะต้องย้ายโรงเรียนสดิ้งก็โดน ช่วงที่มีอะไรหนักๆแล้วโดนนักข่าวคนนั้นคนนี้คอยตามต้องย้ายโรงเรียนไป พวกคุณก็เอามาเป็นประเด็นว่า ด่าทอกันอยู่ หาว่าไปรับสินบนจากตำรวจจะเอาไอ้พวยอะไรก็ได้สารพัด ตอนนี้คุณมานั่งพูดว่าลูกคุณรับไม่ได้ไอ้น้าแบบนี้ ลูกชายคนโตรับไม่ได้ พ่อแม่เราไม่ได้ผิดต้องถามว่า งั้นเขาใส่ เสื้อ คลุมชื่อตัวเองทำไม ดิฉันเล่าไปตามที่ได้รับฟังมานะคะแล้วคนที่เล่าเขาก็ยืนยันว่าเด็กพูดอย่างนี้ เด็กอายกลัวคนจะรู้ว่าใช้นามสกุลเดียวกับฆาตกร เด็กก็เลยใส่เสื้อกันหนาวปิดชื่อเอาไว้ตลอดเวลาซึ่งในพื้นที่จะปิดยังไงใครเขาก็รู้อยู่แล้ว จริงไหมคะ นั้นปิดไม่ได้หรอก นั่นก็คือตัวเด็กเองเนี่ย รับรู้พฤติกรรมอะไรบางอย่างของพ่อแม่ คนเป็นแม่จริงๆไม่ควรจะเอามาเล่าให้มันเป็นเหมือนรอยด่าง อย่างนี้เห็นไหมคะพอคุณเอาลูกไปทำดีเอาลูกไปกราบนะแต่ ก็จะมีคนเอาคลิปอย่างนี้ที่คุณเคยบอกว่าลูกคุณเกลียด ไอ้น้าคนนี้เข้าไส้เอามาให้ดูว่าตกลงพวกคุณเนี่ยกลับกรอกกันเป็นว่าเล่นเป็นกิจวัตรเลยหรือเปล่าเป็นปกติ มันซ่านอยู่ในสายเลือดใช่ไหมความกลับกรอกเนี่ย ตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันอยากให้เห็นอยากให้ดูอยากให้ฟังกันอย่างวันนี้ มีคุณยายที่อ้างว่าเลี้ยงมากับมือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กรักมากลืมวันเกิดหลาน เพิ่งมาอวยพรวันนี้แล้วก็บอกเองว่าจำไปได้ว่าเกิดวันไหนดิฉันพอเข้าใจอยู่นะคะคนแก่แล้ว จำวันอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้หรอกอันนี้พอเข้าใจแต่รู้สึกว่าพอตัวลูกชายคนเดียวที่เห็น คลิปพี่สาวว่าเขาอวยพรตัวเองก็จำวันเกิดหลานไม่ได้เหมือนกัน เห็นคลิปพี่สาวที่เขาอวยพรลูกชายคนเล็ก ก็เลยอยากได้คอนเทนต์ให้แม่มาพูดบ้างดิฉันก็เลยรู้สึก บอกตรงๆว่ารู้สึกสมเพชว่าคนเป็นแม่ ต้องทำตามอะไรที่ลูกชาย ต้องการอยู่เสมอ ในขณะที่ในครอบครัวลูกสาว คนเป็นลูกต้องทำทุกอย่างตามที่แม่ต้องการ ให้ทำอย่างนี้ให้พูดอย่างนี้ให้ทำท่าอย่างนี้ เด็กถ่ายรูปออกมาจะมีสีหน้าอะไรยังไงเขาไม่ได้สนใจ และรู้สึกสนุกว่าลูกงอนแม่ลูกคุณไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ18แล้วจะเข้าระดับอุดมศึกษา คุณยังมองเห็นเขาเป็นเด็กๆอุ้ยน่ารักจังเลยอยากงอนแม่มันไม่ใช่ค่ะ ดิฉันเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าคุณเอาลูกขึ้นมายกอ้าง ถ้าคุณจะเล่าเรื่องเป็นเรื่องราวของแม่ที่เล่าเรื่องลูก เป็นคอนเทนต์ว่าไปอย่างหนึ่งค่ะ แต่นี่คุณทนกับความจริงที่น้องชายคุณเอาออกมาด่าคุณไม่ได้ คุณเอาลูกมาอ้างให้คนไปด่าน้องชายคุณให้คนสงสารว่านี่เห็นไหมเด็กต้องรับผลกระทบ คุณเองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกคุณต้องได้รับผลกระทบด้วยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปการมานั่งเล่าว่าลูก คิดอะไรยังไงในลักษณะเรื่องแบบนี้แล้วคุณเองก็บอกเองว่าคุณไม่เคยเล่าเรื่องราวเรื่องคดีให้ลูกคุณ แต่บางคลิปคุณ ก็พูดคุณก็สอนชัดเจนอย่างเช่นการที่คุณคิดว่าอยากจะให้ลูกชายคุณ ได้เจอกับสดิ้งและให้ไปล้วงความลับอันนั้นเป็นอะไรที่ ไม่เหี้ยทำไม่ได้ค่ะบอกอย่างนี้เลยละกัน อันเนี้ยเราจะได้เห็นนะคะ ผู้ชายคนที่อวดอ้างว่าเป็นน้าแล้วก็รักหลาน หลานมานู่นนี่คุณจะเห็นเลยว่าเขาไม่เคยรักหลานคนไหนเอาแต่เป็นข้ออ้างแล้วก็ไม่มีหลานคนไหนรักเขาด้วยเหมือนกัน ไอ้ที่โอ้โหที่ไปสอนหลานอย่างงู้นอย่างนี้คุณจำไว้เลยว่านั่นมันคือคอนเทนต์เด็กถูก สั่งมา ให้มาสมานฉันท์กับพวกคุณ โดยที่ตัวพ่อแม่เอง ไม่ยอมไปด้วยซ้ำไปถึงเถียงนาไปถึงสวนยางตรงนั้นยังไม่ยอมเข้าไปที่เถียงนา แต่ให้ลูกไปสร้างภาพคุณคิดดูว่าพ่อแม่แบบนี้เห็นแก่ตัวแบบไหนคะ